ไหนลูก อ๋อจับได้ด้วยเหรอ เอาลูบหัวลูบหัวกระต่ายลูบลูบหลัง อืม อย่าทำกระต่ายแรงนะลูก อืม กระต่ายชื่ออะไร หืม กระต่ายชื่ออะไรลูก หืมมีนา มีนาลูบหัวกระต่ายหน่อยลูก เอากระต่ายไปแล้ว กระต่ายไปทำอะไรกันน่ะโอ้ยตัวนี้ไม่สบายลูกอย่าไปจับอย่าไปจับ ตัวนี้ไม่สบาย นั่น อ่าไปจับตัวนี้ จับตัวนี้ ระวังมันกัดนะ จับตัวไหน เอ้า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  แอะแอะขี้กระต่ายอย่าไปจับแอะ อย่าไปโยนใส่กระต่าย แต่กระต่ายก็ไม่ให้จับหรอก อืม <laughs> มีนาก็จับบทที่มันให้จับสิลูก อืม อย่าไปจับมันแรงนะ ตัวนี้ไม่สบายลูกตัวนี้ไม่สบาย อย่าไปจับ อืม ตัวนี้ให้จับลูก อืม เอ้าดึงดึงไปไหนละ <laughs> เรียกกระต่ายสิกระต่ายจ๋า หิวข้าวไหมจ๊ะ <laughs> อะไร กระต่ายกินข้าวลูก มาล้างมือมา มามีนา ป่าไปดูกวางป่ะ ล้างมือก่อน